สวัสดีพี่น้อง ของหวานพี่ยีซีพี่น้องเอ้ย ครับ อันนี้บักแตง บักแตงกิ่งบ้านเขาบอกครับเนาะบักแตงกิ่งฝรั่งหรือบักแตงกิ่งบ้านเขาเป็นแหละครับเนาะ นี่ครับข้าวโพด คลุก มะพร้าวนะครับเด้อนี่ครับ นี่ครับข้าวโพดเป็นฝัก อันนี้ก็ขนมนะครับเด้อ มันจะเพียกโดนัทแน่ครัวซองแน่นี่ครับเป็น ขนมตามน้ำ น้ำห่างนะครับนะครับที่เขาไปซื้อกินน้ำห่างน้ำเมืองไทยเขาเนี่ยพี่น้องเนาะ นี่ครับ เป็นพวกโดนัทแน่อย่างแน่รู้ครับเนาะซื้อเพิ่นนะครับเนาะนี่ครับ ข้าวโพดนะครับเด้อ นี่ นี่ครับข้าวโพด คลุกมะพร้าวคลุกน้ำตาลนะครับของหวานพยีซีเด้อครับเด้อ มีเท่านี้แหละครับ ว่าหลายดอกพี่น้องเอ้ยมากินน้ำกันเด้อ นี่ครับประมาณนี้นะครับเด้อพี่น้องเด้อ ของหวานพ่อใหญ่สี่ ครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ มาเพิ่มความอ้วนด้วยกัน เป็นแต่แซ่บบ่พี่น้องเอ้ยข้าวโพด คลุกมะพร้าว นี่ก็บักแตงกิ่งบ้านเฮาแล้วครับแตงมะลงหรือบักแตงกิ่งบ้านเฮาละพี่น้องเนาะนี่ครับของฝรั่งนะครับเนาะ นี่ครับกระโดนัท ให้เฮาหาซื้อกินน้ำบักน้ำห่างน้ำโด โลตัสแถวบ้านเฮาแล้วครับเนาะ ข้าวโพด ครับคลิปนี้พ่อยีซีก็จะฝากไว้เท่านี้นะครับเด้อคลิปของหวานพ่อยีซีนะครับเด้อ ถ้ามักก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้นำไปเลยครับเด้อ กับของหวานง่ายๆสำหรับวันนี้นะครับเนาะบายบายเจอกันคลิปหน้าพี่น้อง